สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับช่องนี้เน้นรับซื้อนะครับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับแจ้งไว้เลยนะครับ ไลน์ ID 0954124443 แล้วก็อีก1 ไลน์ ID นะครับ saranrom888 นะครับติดต่อได้ทั้ง2 ไลน์ ID นะครับสำหรับท่านที่ติดต่อไลน์ไม่ได้นะครับแต่ก็ผมขอย้ำว่าหลายๆท่านก็ติดต่อได้มีส่งเหรียญมาขายอยู่บ่อยๆมีส่งรูปเหรียญมาทุกวันนะครับยังติดต่อได้ทาง ไลน์ ID นะครับแต่ว่าถ้าท่านใดที่แจ้งว่าติดต่อไม่ได้จริงๆนะครับก็เข้าที่กลุ่ม Facebook นะครับเข้า Facebook แล้วก็ search หานะครับ SaranromCoinChannel นะครับเป็นกลุ่มของผมนะครับก็กดเข้าร่วมนะครับกดเข้าร่วมกลุ่มเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปอนุมัติเข้ากลุ่มนะครับก็ ไปคุยรายละเอียดกันในกลุ่มนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับของกลุ่ม Facebook นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญปีกาญจนาภิเษกนะครับแต่ว่าช้าก่อนนะครับไม่ใช่รับซื้อ ทุก ชนิดทุกแบบนะครับแต่ว่านะ จะยังไงอะ เหรียญปีกาญจนาภิเษกเนี่ยนะครับเป็นเหรียญที่ มีส่งมาให้ผมดูเยอะมากนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ส่งมาก็จะคือแบบเป็นแบบนี้ นะครับเดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงนะครับเพราะว่ามี หลายๆท่านนะครับสมาชิกที่ไม่เข้าใจในเหรียญตัวนี้จำนวนเยอะมากจริงๆนะครับไลน์ส่งรูปให้ผมดูนะครับส่งคลิปให้ผมดูนะครับก็ เป็นแบบนี้หมดเลยนะครับคลิปนี้ผมขออนุญาตทำความเข้าใจก่อนนะครับแล้วก็ผมมีรับซื้อด้วยนะครับสูงสุดเหรียญละ500 บาทสำหรับปีกาญจนาภิเษกนะครับ ก็ท่านที่รู้แล้วนะครับว่าปกติเหรียญเป็นแบบไหนก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับขออนุญาต ทำความเข้าใจกับท่านที่ยังไม่รู้เพราะว่าไม่รู้เยอะมากจริงๆผมตอบไลน์เยอะมากนะครับอธิบายเยอะมากนะครับคลิปนี้ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับปีกาญจนาผมไม่ได้ทำนานแล้วนะครับนี่นะครับเหรียญปีกาญจนาภิเษกนะครับปีพ.ศ. 2539 นะครับช่องผมไม่แยกบล็อกนะครับบล็อกอิตาลีบล็อกไทยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าหมุนแล้วก็ตรงขึ้นแบบนี้ผมไม่ได้รับซื้อนะครับหลายๆท่านส่งมาบอกว่า อันนี้บล็อกอิตาลีนะอันนี้บล็อกไทยนะคืออันนั้นคือผมทราบนะครับแต่ว่า ดูคลิปนี้ไว้เลยนะครับทั้งบล็อกอิตาลีและบล็อกไทยคือผมไม่ได้รับซื้อ นะครับยกเว้นแต่เป็นถุงนะครับเป็นถุงไม่ตัดแบบนั้นก็คือผมรับซื้อนะครับส่งรูปมาได้ส่งรูปเป็นถุงมานะครับ เป็นเหรียญผมไม่ได้รับซื้อนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเหรียญปีกาญจนาภิเษกนะครับ ถ้าเป็นปกติก็คือหมุน นี่นะครับจะเป็นพระเศียรตรงนะครับจะตรงข้ามกับเหรียญหมุนเวียน จะตรงข้ามกับเหรียญ หมุนเวียนนะครับ ถ้าเหรียญหมุนเวียนนะครับ หมุนจะเป็นพระเศียรกลับอันนี้คือสับสนกันเยอะนะครับเพราะว่า ประกาศรับซื้อเหรียญหมุนเวียนเนี่ยถ้าเป็นพระเศียรตรงจะมีราคานะครับแล้วหลายๆท่านก็ไม่เข้าใจส่งเหรียญกาญจนาซึ่งเป็นพระเศียรตรงมาให้ทางร้านดูทางร้านก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูที่รับซื้อนะครับเนี่ย ถ้าหมุนแล้วก็เป็นตรงแบบนี้คือปกตินะครับ ทำความเข้าใจนะครับใครที่ยังไม่รู้ ต้องรู้แล้วนะครับ นี่นะครับใครที่ยังไม่รู้คือต้องรู้นะครับว่าถ้าหมุน แบบนี้นะครับ คือเหรียญปกติช่องผมไม่ได้รับซื้อ นะครับถ้าหมุน ปกติช่องผมไม่ได้รับซื้อนะครับเดี๋ยวจะให้ดูแบบที่รับซื้อนะครับก็เนื่องจากว่าตัวเนี้ย ผมมีออเดอร์เข้ามานะครับก็หลายเหรียญนะครับประมาณ 5-6 เหรียญนะครับสั่งกันเข้ามาหลายๆท่านที่เคยเห็นคลิปที่ผมเอาเหรียญตัวนี้มารีวิวนะครับก็มีสั่งกันเข้ามาบอกว่าหาให้หน่อยหาให้หน่อยกาญจนาแบบนี้แบบที่ผมทำคลิปนะครับก็มีประมาณ 5-6 ท่านนะครับมีความต้องการระบุมาว่าขอเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรแบบนี้มันเล่นง่ายกว่านะครับ ต้องการประมาณ 5-6 เหรียญแต่ว่าผมจะรับซื้อถึง10เหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันนะครับแบบนี้นะครับ หมุน เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่นะครับ ง่ายๆเลยเราตั้งด้านหลังขึ้นนะครับ ตั้งด้านหลังขึ้นแบบนี้นะครับแล้วเราก็หมุนนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้รับซื้อเหรียญ10 บาทปีกาญจนาพระเศียรขวาง แบบ 100% นะครับขวางแบบ90 องศานะครับเนี่ยขวางแบบเนี้ย เท่านั้นนะครับขอแบบนี้เท่านั้นเพราะว่า ออเดอร์ที่เข้ามาหรือว่าความต้องการของลูกค้าคือต้องการแบบนี้ นะครับเอียงยังไม่ได้รับนะครับเอียงยังไม่ได้รับอันนี้คือชัดเจนนะครับ แบบนี้เท่านั้นนะครับย้ำนะครับว่าขอเป็นปีกาญจนาแบบ ขวางเท่านั้นนะครับ เริ่มต้นนะครับที่ 200 ถึง 500 บาทสูงสุด 500 บาทนะครับราคาตามสภาพนะครับยกเว้น ไม่ผ่านการใช้งานหรือ UNC นะครับอันนั้นคือเกิน500นะครับถ้าไม่ผ่านการใช้งานให้เป็นสภาพเนี่ยถ้าเป็นขวางสภาพเนี่ย นะครับ อันนี้ซื้อเกิน500นะครับราคาของเหรียญนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพด้วยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้ก็คือ ผมได้มาแต่คือผมไม่กล้าบอกว่า UNC นะครับเพราะว่าผมได้มาแบบ ซื้อมาซึ่งผมก็ไม่ได้แกะจากถุงเองผมก็ไม่กล้ายืนยันนะครับว่าผ่านใช้น้อยหรือว่าใช้แค่ครั้งเดียวนะครับนี่นะครับ แต่ถ้าอยู่ในกลุ่มซื้อขายเขาจะขายกันเป็นแบบ UNC นะครับแต่คือถ้าออกจากผมจะไม่การันตีว่าแบบนี้เป็น UNC ผมจะบอกว่าผ่านการใช้งานน้อยผ่านใช้น้อยนะครับเพราะผมไม่รู้ว่าก่อนที่จะมาถึงผมใช้งานมากี่ครั้งนะครับอันนี้ก็คือเป็นแบบ เป็นยังไงอ่ะเป็นส่วนตัวผมนะครับที่จะแนะนำลูกค้าแบบนี้ก็คือเราไม่แน่ใจว่ามัน UNC หรือเปล่าเราก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่า UNC นะครับแต่สภาพเนี้ย ในกลุ่มซื้อขายก็ขายกันเป็น UNC นะครับ ก็แล้วแต่พ่อค้าแต่ละคนนะครับ ก็ชัดเจนนะครับคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆตั้งเหรียญขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุน นะครับสูงสุด500 บาทนะครับสภาพผ่านการใช้งานนะครับสูงสุด500 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งาน หรือว่าผ่านใช้น้อยอ่ะเอาเป็นผ่านใช้น้อยดีกว่า ผ่านใช้น้อยสภาพแบบผิวแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ อันนี้สูงกว่า500นะครับสูงกว่า500แน่นอนนะครับลองส่งรูปมาดูนะครับ นี่นะครับ สรุปนะครับบล็อกไทยบล็อกอิตาลีคือผมก็ไม่ได้รับซื้อนะครับแล้วก็ถ้าหมุนมาแล้วก็ขึ้นแบบนี้ตรงแบบนี้นะครับหน้าหลังตรงกันแบบนี้คือผมก็ไม่ได้รับซื้อนะครับอยากให้ท่านดูคลิปให้จบแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับเพราะว่าบางท่านดูแค่หน้าปกคลิปจริงๆย้ำว่าดูแค่หน้าปกคลิปจริงๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหมือนบางคลิปที่ผมทำคลิปออกไปอ่ะผมบอกว่า รับซื้อ ราคาเท่านี้แล้วท่านก็จะมาคอมเมนต์ ใต้คลิปของผมนะครับบอกว่า ทำไมไม่บอกไปเลยว่ารับซื้อปีพศอะไรนะครับเดี๋ยวตอนหลังผมจะพยายามอธิบาย หน้าปกคลิปให้หมดเลยนะครับสำหรับท่านที่ไม่ชอบ หรือว่า ไม่มีเวลาดูคลิปนะครับท่านอ่านหน้าปกท่านก็จะได้รู้เลยนะครับว่าผมรับซื้อเหรียญอะไรนะครับแต่ว่าผมอยากให้ดูคลิปมากกว่านะครับเพราะว่าดูคลิป มันอธิบายได้เข้าใจกว่าดูคลิปผมมีคำอธิบายและผมมีตัวอย่างเหรียญให้ดูนะครับว่าแบบไหนไม่รับซื้อนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างให้ดูว่า แบบไหนที่ผมรับซื้อนะครับผมอยากให้เข้าใจมากกว่านะครับที่ผมอยากให้ดูคลิป เพราะว่าผมอยากให้เข้าใจนะครับแล้วก็ จะได้ส่งรูปแบบที่ผมรับซื้อมาเลยนะครับแบบนั้นคือมันจะโอเคกว่าถ้าผมอธิบายแล้วในคลิปแล้วเพื่อนๆไม่ดูคลิปนะครับเพื่อนๆก็จะส่งแบบนี้มาให้ผมเรื่อยๆนะครับส่งหมุนมาก็ตรงแบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็ต้องมานั่งตอบนะครับมันก็ถ้าตอบแล้วเข้าใจคือโอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าตอบแล้วไม่เข้าใจ อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับก็ถ้าท่านไม่ดูคลิปท่านทักหาผมผมตอบกลับแล้วนะครับก็อยากให้เข้าใจผมด้วยนะครับถ้าผมซื้อผมก็ซื้อนะครับถ้าผมไม่ได้ซื้อก็คือไม่ได้ซื้อนะครับง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ มีออเดอร์เข้ามานะครับ พอรีวิวก็มีลูกค้าสั่งเข้ามาเลยนะครับบางท่านก็บอกว่าขอเอาเหรียญที่รีวิวเลยได้ไหม ผมก็บอกว่าไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมต้อง เอาเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับถ้าผมขายเหรียญนี้ไปเลย ให้กับ FC ที่ทักมาคนแรกนะครับ คงไม่มีคลิปนี้ที่จะมีเหรียญตัวอย่างมาประกาศรับซื้อนะครับอันนี้ก็คือเหตุผลที่ผม ไม่สามารถขายได้ทุกเหรียญนะครับผมเอามาเป็นตัวอย่างในการทำคลิปผมยังมีโอกาสได้เหรียญได้ซื้อเหรียญ ให้กับ FC หลายๆท่านนะครับแต่ถ้าผมขายเหรียญไปเลย ผมขายให้ FC ได้คนเดียวนะครับแล้วก็อีก 7-8 คนอดนะครับอันนั้นก็คือก็ไม่ค่อยเป็นจุดประสงค์หลักของผมนะครับ นี่นะครับก็ชัดเจนนะครับคลิปนี้แบบที่รับซื้อนะครับเป็นแบบไหน นะครับแล้วก็แบบที่ ไม่ได้รับซื้อนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งบล็อกไทยบล็อกอิตาลีแบบปกติคือไม่ได้รับซื้อนะครับหลายๆท่านส่งคลิปมาให้ผมดูนะครับว่ามีช่องอื่นนะครับบอกว่าบล็อกอิตาลีบล็อกไทยมันมีราคานะทำไมคุณไม่ซื้อ ขอยืนยันคำเดิมนะครับช่องไหนทำคลิปออกมาเพื่อนๆส่งขายช่องนั้นได้เลยนะครับช่องผมรับซื้อนะครับแบบนี้นะครับคลิปนี้ขอรับซื้อขวางนะครับ เอียงยังไม่รับนะครับเกือบตรง ยังไม่รับนะครับขอรับซื้อขวางก่อนนะครับเพราะว่า ความต้องการหรือว่าออเดอร์มัน fix มาว่าเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้าที่รับชมนะครับแล้วก็หวังว่าคงจะมีส่งมานะครับส่งแบบนี้มานะครับ ก็ส่งแบบนี้คือซื้อแน่นอนนะครับราคามาคุยกันนะครับนี่นะครับถ้าได้สภาพแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็หวังว่าคงจะเข้าใจกันเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ผมหวังว่าอย่างนั้นนะครับอยากให้เข้าใจจริงๆนะครับจะได้เข้าใจกันถูกต้องแล้วก็ไปหาเหรียญที่มันแบบมีราคามาขายกันหาเหรียญแบบที่มีราคามาเก็บสะสมกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ